โอ้ โอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ มาแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพายุพายุ <laughs> สามชาสามชา ยังไม่คล่องครับยังไม่คล่อง โอ้ พายุใหญ่มาครับมืดมาหมดเลย โอ้ย โอ้ ดอก โอ้โน่โน่โน่ ปิววันเลยไอ้ดอกอะไรนะเขาเอิ้นหมากยังกับหมากสะแบงบ่ โอ้สะแบงปิวล่ำๆพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดาดเดียนขึ้นไปเฮ็ดแล้วต้องหาลงมาใช่ไหม ลมพัดตกเนี่ย โอ้มาไว้แล้วครับคุณ อุ้ย น้องพี่น้อง ตายแล้วตายแล้วงานนี้ โอ้ พายุมาแล้วครับ ฝุ่นกระจายเลย โอ้ งานนี้ จะถึงเย็นไหมนี่จะถึงเย็นไหมนี่เพิ่งบ่ายสามนี่ มาแล้วครับมาอีกคันแล้วเรามาอยู่พายุมาดูพายุใต้ฝุ่นของแท้ครับ ไอเราได้อยู่ใต้ฝุ่น <laughs> โดนพายุใต้ฝุ่นถล่มครับผม <laughs> โอ้ โอ้พี่น้อง ฮะ ใครล่ะ เอีย โอ้ เอาความสุขไผความสุขมัน <laughs> ว่ากันบ่ได้พี่น้อง โอ้ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่นมาแล้ว ไอเราได้อยู่ใต้ฝุ่น <laughs> โอ้ นี่ครับตอนนี้กำลังเทกำลังคืบหน้าเลย พากันเทใกล้จะ เต็มแปลงหมดแล้วก็ขึ้นชั้นสองครับ สองวันเองสองสามวันเองเนี่ย เทกันได้เร็วมากเลยรถเยอะครับนี่ เทกันลุ่มๆเลยแต่ว่าฝั่งนู้นน่ะ สอแสงทองเขาเทก่อนแล้วประมาณสามวันครับ ตอนนี้ลงมาทั้งหมดห้าวันแล้วลงมาที่นี่มาห้าวันแล้ว อู้ อู้ อะชุอะชุ แบบนิ่มๆครับของเขาแบบนิ่มๆ อ่า อันนี้เสียเอครับเสียเอ สาวนโมครับนโม เข็นผมขับรถไถแล้วมันเหมือนจะไม่รอดครับนโมเลยขึ้นขับเองครับ <laughs> เดี๋ยวต้องสอนสามชาให้กับทีมงานแล้วนี่ โน่นครับ action คนรอใส่ดินก็รอครับ เออ <laughs> นี่ครับชักภาพก่อนครับไอคนรอตักดินใส่รถรอไปก่อนครับ <laughs> ทีมงานนี่เหมือนกับรถเยอะเลยมีรถอยู่สามคันนี่ <laughs> อู้มืดมาหมดแล้วครับนู่น มืดมาหมดแล้ว นู่นไปนู่นแล้วนู่น มันล้อมหน้าล้อมหลังเราไว้หมดแล้ว นะ ว้า ว้าอยู่บ่ได้แล้วเออ อู้ ร้องหึ่มหึ่มเลย <laughs> จานเนี้ยเฝ้าลงรถทันทีเลยวะ <laughs> สาบานไว้พระเจ้า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อบนรถนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับนุ่น ผมว่าเย็นนี้มันเอาจริงแน่นอนครับ โอ้ถ้าตกลงมานี่ผมนี่เจ็บเลยนะเนี่ยผมขึ้นบ่อไม่ได้เลยเนี่ยผมอ่ะ สามชาสามชาตามคำขออู้ มาแล้วมาแล้วมาเป็นพายุเลย เพราะมันคือพายุนี่ครับสาวขายเนื้อพี่น้อง ผู้งามเด้คุณ เจ้าคือผู้ดีแท้เวอร์สัน <laughs> เมียยิ่งถิ่มซะเนอกกูเนาะ เอา ใส่นอเนาะเสียมพ่นเนาะ ไปแล้วเสียมพ่น พอฝนมาไปอาลาดแล้ว โอ้ โอ้ดูดิฝุ่นพี่น้อง ลมพายุมานี่ก็ดีเหมือนกันนะกวาดฝุ่นออกเกลี้ยงเลย <laughs> ทีมงานสอเขมราชอู้วิ่งมาเป็นขบวนเลยครับอู้ทำไมมันเยอะจังวะนี่ นี่ครับ เอส เค สอเขมราชครับมาเป็นขบวนเลยอ่ะอู้ทั้งสิบแปดล้อทั้งสิบล้อ เอาแล้วสิวันคืนนี้ครับอันนี้บ้านนี้ที่มีป้ายไฟนี่คืองานศพนะครับ แย่เลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่บ่อนะครับ โอ้จะได้อีกสักเที่ยวไหมนี่พี่น้อง จะได้อีกสักเที่ยวไหมมันมาแล้วนู่นนะ มืดทะมึนมาหมดเลยครับ <laughs> โอ้ ผู้สาวขับมอเตอร์ไซค์หล่อไง หล่อมันคือไงหล่อเดียววะ <laughs> เร็วอีหลาเร็วฝนห้ามเด้อ แต่หน้ากับเจ้ากันนี่เจ้ากันนะนี่ เจ้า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  เดี๋ยวออกจากบ่อบ่ได้ครับ เฝ้าเปียวดินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจะออกบ่อได้ไหมถ้าฝนมานี่ จะทันไหมนี่พี่น้องมันมา ทำไมมันมืดมาหมดเลย จะออกบ่อทันไหมนี่ ตาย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  งานนี้ต้องจำอ้าวแล้วจำอ้าวแล้วพี่น้องจำอ้าวแล้ว อู้ดูลมเลยครับ ทีมงานโดนพายุไต้ฝุ่นถล่มแล้วพี่น้อง โอ้ เอาเร็ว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 อำพดเร็ว ตอนนี้ก็ รีบเข้ามาเอาดินครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะพี่น้องอู้ดูดิ โอ้ย อย่าหักลงมาเด้อต้นยูคาน่ะ อู้อะไรวะหล่นใส่หลังคา อู้ ฟ้าแลบแป๊บๆเลยพี่น้อง โอ้ยเร็ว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 ลูกพี่เร็ว